เริ่มต้นมานะครับ เราจะลงเออเราจะเข้าไปใน TeamSpeak ก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาใน TeamSpeak แล้วนะครับ ก็กด Connection คลิกนะครับ Connect Connection แล้วก็คลิก Connect นะครับ จากนั้นตรงนี้สำคัญมากที่สุดครับ ก็คือตัว Server Address เนี่ยให้ใช้เป็นบ้านเห็ด ดอท ไอ พี ที เอส สาม ดอท คอม นะครับ จากนั้นก็ใส่ nickname ของคุณครับนะครับ Connect เลยครับ แค่นี้เอง แค่นี้เราก็สามารถจะเข้ามาใน TeamSpeak ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อคุณเข้ามาใน TeamSpeak แล้วผมแนะนำนะครับว่าให้ปิดไมค์
Microphone muted.
นะ
Microphone activated.
นะหรือเปิดไมค์นะครับโดยโดยคลิกทางด้านบนนะครับ ส่วนวิธีการจะเอาตัว password หรือ ไอ ดี เนี่ยวิธีการจะเอา ไอ ดี ก็คือง่ายนิดเดียวครับ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้คุยกันทุกสุขนะฮะกับบ้านเห็ดนะครับหรืออบรมการทำเว็บไซต์ดับเบิลคลิกครับ ด้านขวามือนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะเลื่อนลงมาครับ จากนั้นดูวันที่ครับ สมมติว่าวันวันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือนสี่นะครับวันวันที่ถูกต้องก็ Copy มัน Copy ไอ ดี แต่ถ้าวันที่ผิดอย่า Copy ไอ ดี ครับ รอนะฮะโดยปกติแล้วเราจะคุยกันที่ สามทุ่ม ประมาณ สองทุ่มครึ่ง อาจารย์ทวียศจะเป็นคนเปลี่ยนวันที่แล้วก็จะให้ ไอ ดี เนี่ยเมื่อเราได้ ไอ ดี เรียบร้อย Copy ครับ Copy ไอ ดี จากนั้นนะครับปิดไมค์นะครับ ปิดไมค์แล้วก็ลดตัว TeamSpeak ลงนะครับ จากนั้นก็คลิก TeamViewer นะ TeamViewer ให้เลือก TeamViewer ในเวอร์ชันล่าสุดครับ จากนั้นเปลี่ยนจากรีโมทมาเป็น Meeting นะครับ เอา ไอ ดี ที่เรา Copy มานะครับใส่ลงไป เมื่อใส่ไปเสร็จเสร็จแล้ว User ให้เขียนชื่อของคุณครับนะเขียนชื่อของคุณหรือบางทีสมมติถ้าเรามี ยู อาร์ แอล เราก็ใส่ตัวเลข สองสองแปดแปด สมมุตินะครับ สมมุติแล้วก็ Join Meeting Join Meeting แล้วนะครับ หน้าจอของคุณก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าจอผมเท่านี้เองครับ ง่ายๆครับ สวัสดีครับ